ช่วงนี้ฝนตกหลายเด้อจ้า บ่ได้กรีดยาง ไปหาเก็บผักบุ้งมาขายจ้า มาขายตลาดสดปากคาดเด้อจ้า บรรยากาศตลาดสดปากคาดตอนเช้าจ้า ก็จะประมาณนี้ล่ะจ้า ฝนตกหลายคนก็มาย่อมมาแย่มจ้า ฝนตกหลายยางก็บ่ได้กรีด ข้าวปุ้นก็มื้อเฮ็ดมื้อบ่เด้อจ้า ไปหาเก็บผักบุ้งมาขายจ้า แนวมันทน แนวมันทนฝน